สวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะอยู่กับเชฟแจ็คนะครับวันนี้เราจะทำหมูน้ำตกนะครับโดยเชฟแจ็คลอนดอนนั่นเองนะครับทำได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมูลวกนะครับหรือย่างก็ได้นะครับเชฟแจ็คเขาบีบน้ำมะนาวลงไปด้วยนะครับนี่คือเทคนิคของ เชฟแจ็คเขานะครับต่อไปก็จะเป็น ข้าวคั่วนะครับประมาณ2ช้อนโต๊ะนะเชฟเขาใส่นะครับ พริกป่นนะครับ ชอบเผ็ดใส่เผ็ดนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้พอเราจะมีพริกขี้หนูหั่นซอยอีกทีนึงนะครับเนาะ พริกขี้หนูหั่นอีกนะวันนี้เอาแต่มือเชฟแจ็คไปก่อนนะครับเชฟเขาบอกว่าวันนี้หน้าผมยังไม่พร้อมนะฮะ
ชูรสนิดนึง
ปลาชูนะครับนิดนึงนะครับประมาณครึ่งช้อนชานะครับอาหารอีสานนี่ขาดไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวมันไม่ถึงรสเชฟเขาบอกนะครับ หอมแดงนะครับแล้วก็ใ
สะระแหน่
บสะระแหน่แล้วก็
ต้นหอมผักชีมันไม่มีก็
ต้นหอมผักชีนะครับแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะเห็นไหมครับนี่ แซ่บๆกินนะครับ พุ่งขึ้นมาเลยนะครับนี่ อร่อยมากนะวันนี้เราหยุดกันนะครับก็ พอดีว่ายังไม่ได้ทำงานเนาะก็เลยได้ทำงานนิดๆหน่อยๆนะก็วันนี้เราก็มาทำอาหารกินกันที่บ้านนะครับอันนี้คือครัวของคนอีสานโดยแท้นะครับก็คือ เชฟเขาเป็นคนอีสานนะครับ จังหวัด
ร้อยเอ็ด
นานเห็นไหม
เดี๋ยวขอชิมแป๊บนึง
อยู่ด้วยกันมาไม่เคยจำได้
ขาดน้ำปลานิดนึง
เชฟเขาบอกว่าขาดน้ำปลานิดนึงนะเราจะเติมน้ำปลานิดนึงนะครับ นิดนึงอันนี้เขามือชำนาญนะเขาก็เลยจะกะระยะเอา
เพิ่มเปรี้ยวหน่อยนึง
ประมาณบางคนเขาอาจจะใช้ประมาณสัก1ช้อนชานะครับ
ใช่ตัดเปรี้ยวไปหน่อยนึง
เติมเปรี้ยวอีกนิดนึงนะครับ
นี่ล้างแล้วก็
นี่มือล้างแล้วนะไม่ต้องนี่ทำกินเองด้วยนะครับ
ทำกินเอง ก็เป็นว่าเสร็จพิธี
เห็นไหมง่ายมากนะครับนี่เสร็จละนะครับกินกับผักสดนะครับต่างๆได้เลยนะครับอันนี้ก็คือ
อร่อยมาก น้ำตกหมู
น้ำตกหมูนั่นเองนะครับ
ทีนี้มาส้มตำ
เสร็จเรียบร้อย เมนูวันนี้เป็นเมนูอีสานนะอีสานบ้านเฮานะครับ
ใช่
ต่อไปเป็นส้มตำนะครับวันนี้เชฟแจ็คเขาก็ตำนะอันนี้เขาตำอะไรไปแล้ว
พริกกับกระเทียม
พริกกับกระเทียมนะอันนี้
ส่วนผสมพริกกระเทียมนะ
เราใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะกระเทียมบางคนเขาชอบบางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่นะ
ใช่ ใช่แล้วก็
อันนี้
ใส่
ผงชูรส
แล้วกะปิไปไหนละกะปิเรา
กะปิ นี่นะ
ไม่เยอะคือไม่เยอะไงเพราะว่ามันมีน้ำปลาอยู่
ไม่เยอะนะ มีน้ำปลา มีน้ำปลาร้าอยู่นะครับ
ก็ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าอันนี้น้ำปลาร้าเราต้มเองนะ
ปลาร้าเราต้มเองนะครับไม่ใช่ของนี่นะซื้อ
แต่ อันนี้ขวดเป็นขวดของเขานะแต่ว่านี่อันนี้เราต้มเองนะครับ
แบบ ต้มเอง ใส่รสพอประมาณ
พอประมาณนะครับใส่กะปิปลาร้านะครับแล้วก็
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนิดหน่อยนะครับ อย่าใส่เยอะนะนี่มันมีน้ำมะขามเปียกอยู่แล้วนะ
เออ ใช่ไหม ขามเปียกนิดนึงแล้วก็ใส่ชูรส
ป้าชูนิดหน่อยนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชานะ
ช้อนชา แล้วก็ มะนาว
มะนาว
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะใส่ลงไปวันนี้เรามีมะละกอนะครับพอดีว่า มีคนเอามะละกอมาให้นะครับ
แล้วตัดน้ำตาลนิด
ตัดน้ำตาลนิดนึงใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะแต่โดยส่วนใหญ่เขาใช้น้ำตาลทรายกันเนาะ
ใช่ เออ
ก็มันจะไม่ได้หวานมากจนเกินไป นะครับ นะวันนี้เมนูที่เราทำที่บ้านนะครับ
ทีนี้ตัวโยง
ตัวโยงนี้คือมะละกอนะอันนี้มะละกอจริงๆนะครับ
มะละกอแท้เลย
มะละกอแท้นะครับใส่ไป อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันหมด
ใช่
<laughs> อย่าใส่เยอะนะที่บอกนี่อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันหมดนะ
เออ ทำรอบหลังใช่ไหม
ทำรอบหลังนะครับ
ประตูสีสันอร่อยมากเลย
ดูดิ ดู อาจจะลื่นนิดนึงนะเพราะไม่ได้เอาผ้ารองไว้
เอาผ้ารอง
พอดีก็
จะเต้นระบำไปหน่อย
มันเต้นระบำไปนิดนึง
หอมฉุนเลย
หอมฉุนเลย
หอมปลาร้าหอมปลาลมปลาร้าราคา
อ้าวเห็นไหม เป็นตาแซ่บ
อืม อืม ต้องปลาร้าต้องต้มเองแต่ขอชิมหน่อย
จับมันหน่อยสิ
นะขอ
<laughs> ครกมันก็เลื่อนไปเรื่อยเรื่อย
ใช่ไหม
เอออาชิมลูกพี่
ชิมพอนะ
น่าชิมแบบบ้านๆเราก็ได้เนี่ยมือจกเลย
เพราะว่าเรา ละลายแล้วแหละเพราะเรา
มีอะไรเติมอีกไหม
ข้าวด้วย
อุ้ย
แต่ปลาร้านิดนึงพอดีมากเลย
ใส่ปลาร้าอีกนิดนึงพอรีมับเลยเขาบอก
อร่อยมากเลย
เห็นไหม ปลาร้าเราต้มเองนะ
อร่อยมากเลย
เราต้ม เห็นไหมครับโอเคนี่เห็นไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จละนะเดี๋ยวเราใส่จานเลยนะครับ
จานแล้วเริ่มกินกัน จบ
จบนะวันนี้เรามีข้าวเหนียวนะเมนูเราวันนี้มี
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
น้ำตกหมูข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวแล้วไก่ย่าง
ไก่ย่างนะครับวันนี้ไก่ย่างส้มตำข้าวน้ำตกนะแต่ว่าเราไก่ย่างนี่มันเราซื้อสำเร็จมาเนาะ
ส้มตำ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
น่ากินเลย
นั่นแหละ กลิ่นปลาร้านี่หอมมากเลย ไม่ได้อวยนะ แต่ว่าอร่อยจริงๆ นี่แหละคือ ส้มตำของเรานะครับ
จับ
เสร็จแล้วใช่ไหม นะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับสำหรับส้มตำวันนี้นะครับ แสงอาจจะอันนี้นิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ข้างนอกมันเหมือนจะแดดดีนะ แสงมันก็ออกมาแบบนี้นะ นี่ส้มตำเราจะกินด้วยนะครับ นี่ก็คือ น้ำตกนั่นเองน้ำตกหมูนะครับ
หมู
นี่ คนอีสานโดยแท้นะครับทำวันนี้ก็ เห็นไหมครับ เราจะกินกับแตงกวานะครับนี่
แตงกวา น้ำตกแตงกวาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะครับ ไก่ย่างนะครับ